รอน้ำมันฮ้อนแล้วก็ได้แล้วครับ ใส่ นี่นะครับ ลุงอุ๋ยจะบ่เอาฮ้อนเต้าใดนะครับ เอาพริกแกงลงไปเลยครับ อู้ หอม ประมาณนี้นะครับ ไก่นะครับ FC ครับ ไก่ ไก่ลงไปคั่วเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับผม วันนี้ลุงอุ๋ยมาพร้อมไก่นะครับ ไก่สาวครับ ไก่น้อยครับ ลุงอุ๋ยจะยำจิ๊นไก่ครับ ยำจิ๊นไก่ในส่วนของพริกลาบนะครับ พริกลาบนี้ลุงอุ๋ยวันนี้นะครับ ลุงอุ๋ยจะทำเองนะครับ ลุงอุ๋ยบอก FC เลยนะครับว่ามี อันนี้จะเป็นพวกเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศก็จะมี อันนี้จะเป็นดีปลีนะครับ เครื่องเทศ บ่าแขว่น เม็ดผักป้อม หอมขาว ข่า จะไคร้ พริกนะครับ ลุงอุ๋ยจะเอาหมู่นี้ไปคั่วนะครับ คั่วไฟนะครับ แล้วเอาพริกไปจี่ ส่วนกะปินี่นะครับ กะปิเดี๋ยวเฮาจะไปหมกไฟเนาะ หมกไฟเสร็จปุ๊บเรียบร้อยกา เฮามาตำครับ เฮามาตำเป๋นพริกยำจิ๊นไก่เฮานะครับ ขออนุญาตนะ ให้หมกกะปิ ส่วนอย่างอื่นก็บ่มีหยังครับ มีจะไคร้เนาะ อันใบมะกรูด ข่า เดี๋ยวเฮาจะใส่ในต้มน้ำ ต้มจิ๊นไก่ นี่ก็ขาดบ่ได้ครับ ผักไผ่หอมด่วน ต้นหอมผักชีครับ ใส่เหมาะๆ กิ๋นกั๋นลำๆ ครับ เอาอย่างอี้ครับ เดี๋ยวเฮาคั่วพริก คั่วหมู่เครื่องเทศ หมู่หยังกั๋นเนาะ อ่ะ มาดูใกล้ๆ เลยครับ วันนี้ทำกับเต๋าถ่านครับ FC ครับ หอมๆ ครับ จี่พริก หมกกะปิครับ ลุงอุ๋ยใจ๊ใบขมิ้นนะครับ ใบขมิ้น FC บ้าน FC บ่มีนะครับ FC คนใดบ่มีขมิ้นก็ใจ๊ตองก็ได้ครับ ง่ายๆ ดีเนาะ แอนพริกไว้นี่ครับ ใส่กะปิเหียหน้อย หมกกะปิหื้อมันหอมครับ FC พริกเฮาได้แล้วครับ พริกเฮาได้แล้ว เก็บไว้ก่อนครับ อันนี้กะปิ กะปิได้แล้วครับ FC ครับ มาครับ FC เฮาลงมือทำกั๋นเลยครับ ข่าครับ เดี๋ยวใส่ข่าไปก่อนนะครับ ใส่ข่าไป ใส่ข่า จะไคร้ หอมขาวจะคั่วก็ได้บ่คั่วก็ได้นะครับ แล้วแต่ FC นะครับ แต่ของลุงอุ๋ยจะคั่วนะครับ คั่วมันหอมๆ นะครับ ส่วนเครื่องเทศหมู่นี้เอาไว้ทีหลังครับ เนี่ยกับเตาถ่านครับ ใจเย็นๆ ครับวันนี้ครับ FC ที่ขอพริกลาบมาลุงอุ๋ยทำหื้อดูแล้วนะครับ นี่สูตรลุงอุ๋ยเองนะครับ สูตรใครก็สูตรใครเนาะ เนี่ยครับ คั่วมันหอมครับ FC ครับ พอมันหอมปุ๊บเนี่ย เอามาตำ สำหรับข่านะครับ ข่าถ้า FC บางคนตี้บ่ใส่ลาบนะครับ จะบ่คั่วก็ได้นะครับ หรือบ่ใส่ข่าก็ได้นะครับ ใส่แต่จะไคร้อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่อันนี้สูตรลุงอุ๋ยนี่รวมๆ นะครับ รวมๆ ให้ FC ได้ดูนะครับ มาถึงเวลานี้คั่วข่าคั่วจะไคร้ใกล้จะหอมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศใส่ไป คั่วเลยครับ คั่วด้วยกันเลย คั่วหอมๆ ตี้ลุงอุ๋ยเอามาคั่วเพื่อให้มันหอมนะครับ เพื่อมันหอมขึ้นมา แล้วเวลาเฮามาตำ เฮามาใส่ยำใส่ลาบเนี่ยครับ โอ้ อรรถรสมันสุดยอดเลยครับ เอาละครับ FC ครับ หอมได้ตี้แล้ว หอมได้ตี้แล้วครับ FC ครับ พักใส่ถ้วยใส่จานไว้ก่อนนะครับ การคั่วก็ประมาณนี้นะครับ FC ครับ อ่ะ เก็บไว้ใส่ถ้วยใส่จานไว้ อ่ะ ส่วนต่อไป เอาน้ำตั้งเลยครับ ต้มไก่ครับ FC ครับ ตั้งน้ำไว้นี่ จะไคร้ใส่เข้าไปครับ ข่าใบมะกรูดใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ รอน้ำเดือดแล้วเอาไก่ใส่ครับ ช่วงจังหวะรอนี้เฮาก็บ่ต้องการเสียเวลา ตำพริกกันดีกว่าครับ FC ครับ มา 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 ตำพริกก็บ่ยากครับ อันนี้เลยครับ เครื่องเทศตะกี้นะครับ ที่เฮาเอาไปอันคั่วไฟ หอมขนาดครับ FC ครับ บ่แลบบ่ควัน จะไคร้ ข่า
ตำครับ FC ครับ ตำเลย ตำติ๊กๆ หอม หอมขึ้นมาขนาดนี้ครับ โอ้
เกลือครับ FC ครับ เกลือใส่แหมหน่อย ใส่นักมันจะเค็มนะครับ เดี๋ยวค่อย เวลาเฮายำ เดี๋ยวเฮาค่อยปรุง เฮาค่อยใส่อันน้ำปลาเหมือนกันก็ได้ครับ พริกครับ FC ครับ ใส่พริกเข้าไป หอมขนาดครับ เหมาะ เหมาะครับวันนี้ครับ ไผมักเผ็ดก็ใส่นักๆหน่อยนะครับพริกนะครับ ไผบ่มักเผ็ดก็ใส่บ่หายบ่ดีนะครับ ลาบเฮาหอมขนาดครับพริกลาบเฮา FC ลองไปทำกันดูนะครับสูตรนี้นะครับ ลุงอุ๋ยบอกเลยครับว่าสูตรเด็ด สูตรเด็ดของลุงอุ๋ยเลย หอมครับ เอาละครับ FC ครับกะปิครับ กะปิใส่ไปเลย ยาวๆเลยครับคลิปนี้ อู้ โอ้หอมครับ เรียบร้อยแล้วครับ FC ครับพริกลาบเฮาครับผม น้ำเดือดแล้วครับ FC ครับไก่ใส่ถึงตัวเลยครับ ต้มไว้นี่ครับ ต้มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บมันเปื่อยมันสุกแล้วเดี๋ยวเราก็มาฉีกครับ มาฉีกแล้วมายำกันครับ ช่วงจังหวะนี้เดี๋ยวลุงอุ๋ยขอ ซอยพริกไม่ใช่ซอยพริกซอยผักครับซอยผักรอนะครับ จังหวะที่รอไก่เฮาสุกเขาก็ ซอยไว้เป็นอย่างเป็นอย่างครับ FC ครับต้นหอม ผักชี จักอัน ผักไผ่หอมด้วนนะครับซอยไปนี่ครับ โอ้มันถึงเหมาะครับถึงเหมาะถึงลำครับ นี่ ยำจิ้นไก่เขาครับ สูตรนี้รับรองอ่ะเดี๋ยว เขารอไก่เขาสุกกันครับ ก็ไก่เขาเดือด โอ้โหวายขนาดครับ ต้มไว้นี่หกำครับให้มันปุให้มันเปื่อยหกำครับ FC ครับ ไก่เฮาได้แล้วครับ FC ครับ ดูอย่าพักไว้ก่อนนะครับ พักไก่ไว้ก่อนครับ พักให้มันหายฮ้อนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะนะครับ มาครับ FC ไก่เฮาหายเย็นหายฮ้อนแล้วครับ แต่มันก็ควันขึ้นอุ่นๆอยู่นะ ตับกาแบงเกิงเห็นน้อยแน่ ไตกาแบงเกิงเห็นน้อยแน่ คอกาตัดคอ แน่ ละไว้นี่เป็นอย่างเป็นอย่างครับ FC ครับ ตีนเป็นตีน ไก่น้อยครับกินคนเดียวครับ FC ครับ กินหลายๆคนก็ไก่ตัวใหญ่ๆหน่อยครับ ฉีกเลยครับ ฉีกเลย ฉีกเลย เอาไว้ได้เขาพ่องนะครับกระดูกนะครับ เอาไว้ได้เขาพ่อง อ่ะ เดี๋ยวอุ๋ยขออนุญาตฉีกไก่กำครับ FC ครับ ถ้าแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเยียะกันเลยครับ เอาละครับ FC ครับ ลุงอุ๋ยก็ฉีกไก่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ อ่ะ วิธีทำเลยครับ ทำกันเลยครับ นะครับ FC เริ่มทำกันเลยครับ ดูอย่าตั้งกระทะนะครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันไป นี่เป็นพริกลาบเฮานะครับ ใส่น้ำเหียหน่อย หอมๆ ครับ FC ครับ เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อนกำครับ รอน้ำมันฮ้อนแล้วก็ ได้แล้วครับ ใส่ นี่นะครับ ลุงอุ๋ยจะเบาฮ้อนเต้าใดนะครับ เอาพริกแกงลงไปเลยครับ อู้ หอม ประมาณนี้นะครับ ไก่นะครับ FC ครับ ไก่ ไก่ลงไปคั่วเลย เอาละครับ ยาวๆ เลยครับ ดูกันยาวๆ เลย คั่วละไว้นี่ครับ หอมขนาดครับ FC ครับ โอ้ แค่คือมันทะลุ <coughs> ทะลุกล้อง กลิ่นทะลุกล้องนี่ FC ครับ น้ำล้างครกครับ ดอก โอ้ ดูเสียงมันเหรอ ใส่น้ำล้างครกไปแล้ว หอมหอมครับ FC ครับ น้ำซุปครับ ใส่หม้อท่วมครับ เอาละครับ FC น้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วครับ ลุงอุ๋ยจะปรุงนะครับ รสดีครับ ใส่รสดีไปหน่อย ผงนัวเหียหน่อยครับ มนุษย์สิคะ รออะไร โอ้ หอมครับ FC หอมขนาดเลย หอมพริกแกงเฮาขนาดเลยครับ พริกลาบครับ สุดยอด บักพริกเตะแต๊ครับ FC ครับ เอาละครับ FC ครับผักครับ ผักใส่ไป ผักใส่เข้าไป เดี๋ยวเหยาะน้ำปลาให้หน่อยครับ FC ครับ พอแล้วครับ เรียบร้อยครับยำจิ้นไก่เขาครับพริกลาบทำเอง FC ที่ขอมาลุงอุ๋ยจัดให้แล้วนะครับพริกลาบนะครับ แต่บังเอิญว่าไม่ได้ใส่ลาบแต่ใส่ยำนะครับเหมือนกันครับ FC ครับ เหมือนกันไปเอาตักกินกันดีกว่าครับ บัลล้อแล้วครับ FC ครับมาตักกินข้าวกันเลยดีกว่าครับ กินตัวน้องอุ๋ยเมื่อตอนนี้ครับ เหมาะๆครับ ยำจิ้นไก่ พริกลาบลุงอุ๋ย เหมาะแต่ ที่มันแดงนี่มันบาดใจเผ็ดนะครับ เอาละครับไป FC ครับ กินข้าวครับกินข้าว ได้เวลากินแล้วครับ FC ครับดอก หวานขึ้นกุนๆเลย ยำจิ้นไก่ของ ไปกินด้วยกันครับ FC ครับมาเลยมาเลย น้ำมันร้ายครับ หนุ่ยขอสุมาอภัยด้วยนะครับว่า FC มันขอมา จะเป็นติดแล้วก็หาติดสองติดแล้วครับแล้วลุงอุ๋ยบอกให้มีเวลาครับ วันนี้เลยจัดหนักขึ้นเลยครับ เหมาะครับเหมาะ พริกลาบต่ำคนเดียวมันจึงลำครับ มาเนอะมาเนอะมากินด้วยกันเนอะ มันหอมเครื่องเทศหอม กับพริกกับเกลือพอดีครับ เป็นไม่แรงกับกินกับยาฆ่าเชื้อครับ เมื่อตอนนี้กินกับข้าว บ่ยากนะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยครับ ถ้าเราทำคนเดียวนี่มันจะช้าหน่อย สองคนนี่ก็เวยครับ คนนึ่งคั่วน้ำพริก คนนึ่งต้มไก่ คั่วไก่ ลุงอุ๋ยบอกแหมอย่างนะครับ <coughs> เวลาคั่วพริกแก๋งนะครับ บ่ดีคั่วเมินนะครับ ถ้าคั่วเมินแล้วมันจะขมนะครับ ประมาณตี้ลุงอุ๋ยคั่วนะครับ เมินกว่านี้เดี๋ยวมัน ถ้ามันไหม้มันจะขมครับ มือสั่น สั่นหิวข้าวครับ เป๋นชิ้นๆ นี่ก็เป๋นแหมนึ่งเมนูนะครับ ตี้ลุงอุ๋ยนำมาฝากนะครับ ยำจิ้นไก่พร้อมสูตรพริกลาบนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงอุ๋ยขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับ ถ้าถูกใจในช่องลุงอุ๋ยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ลุงอุ๋ยด้วยนะครับ นี่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ยำจิ้นไก่ โอ้ ถือว่าเด็ดครับ เดี๋ยวจะกินต่อครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวลงไปนะครับ เอาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าคลิปหน้าลุงอุ๋ยจะทำหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลำ แต๊ะ ลำ แต๊ะ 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 อัลละ